สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้โอจะมาแจ้งนะคะ เรื่องโปรของตอนเดียวนะคะ Hilux Revo Z Edition ของเรานะคะ จะมีทั้งเครื่อง 2004 นะคะ แล้วก็เครื่อง 2008 นะคะ ก็สำหรับที่ลูกค้านะคะที่จะใช้ รถแบบตอนเดียวต่อคอกนะคะ ตรงนี้ก็ใช้เงินรับรถนะคะ เพียง 9,900 บาทนะคะ ซึ่งค่างวดนะคะก็จะอยู่ที่ 9,200 อีกนิดๆนะคะ และส่วนใครนะคะที่สนใจนะ Hilux Revo Cab นะคะต่อคอกนะคะ ตรงนี้ก็ใช้เงินรับรถนะคะอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ ค่างวดของเราก็จะอยู่ที่ 9,800 บาทนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่ามีญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนพ้องนะคะที่จะใช้รถนะคะ ก็สามารถแนะนำมาให้โอได้นะคะ ตรงนี้ก็สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ รูปนะคะต่อคอกก็ตามนี้นะคะ หรือว่าใครนะคะที่จะเสริมเพลาลอยเปลี่ยนเพลาลอยเสริมแหนบเนี้ยค่ะ เพื่อบรรทุกของนะคะจำนวนประมาณ 5 ตันนะคะ ก็สามารถติดต่อโอได้เลยนะคะ ยังไงก็เห็นคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยนะคะ และส่วนนะคะ อยากจะสอบถามนะคะเบอร์โทรของโอนะคะ 0973575349 นะคะ แล้วก็ ID โอนะคะ 0973575349 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ